ก็ ขอสวัสดีทุกคนทุกทุกคนกันด้วยที่มาในคลิปนี้นะต้องขอ สวัสดีรอบมือก็การกระแสโอ้เด็ก คือวันนี้เรามีภารกิจที่น่าจะ ก็ไม่มีอะไรมากหรอกมั้งนะก็แค่กำลังคือตัวของ เราขาดอีกห้า อะไรอย่างเงี้ย อืมเอาไปทำไอ้ตัวพวกนี้ก็ได้มั้งที่เกี่ยวไปซื้อไม่ใช่หรอก เราก็จะไป ซื้อตัวโคที่มีชื่อว่า อ่านว่าอะไรเนี่ย อ่านไม่ออก เดี๋ยวเราก็ค่อยมาซื้อกินหลังเรากัน เราไม่ได้คนเดียวเราไม่ได้คนเดียวเราคนเดียวเราคนเดียว เออ โกโกโก เออแดก ไม่เป็นไร เล่นคนเดียวเล่นกับเพื่อนเล่นเดียวโอเค งั้นกัดขาดไปแล้วนะ
จอบอะไร แซ่บ รู้มาเราแล้ว
แย่ เห็นแล้ว เอาไปไป ลอง ผมเรียกกระบอก ผมลืมอัดคลิปก่อนที่ผมไปซื้อกัวโคงใหม่ก็คือ กัวโคงน้องคิกชูก็คืออะไรกับ กับพันกินของน้องกวางอ่ะอูดี้เออผมลืมอัด เออกองแยกตั้งเป้าหมายเลยที่เกียจแล้ว ก็เลยไม่ไม่ไม่ค่อยมีกัวโคงให้ใช้ก็เลยซื้อ มึงมึงมึงเตี้ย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  มีของคอมาแล้วเด็กมันได้เหงา ไม่เดี๋ยวค่อยยังใหม่ก็กันอาจจะขายคลิปไว้เพียงเท่านี้ก็กัน ก็ ค่อยยังใหม่ก็กันบ๊ายบาย